วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆอย่างวันนี้ครับอืมวันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลนะครับนะพระปิดตาหลวงปู่จือมหาเศรษฐีหมื่นล้านครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พิธียิ่งใหญ่พี่นะครับ แล้วก็นะฮะสวยมากๆพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มีทั้งพระอาจารย์สุริยันนะครับนางปู่ศิลานะครับ และอีกเกจิมากมายพี่ห้าเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกครับนี่ นี่ฮะต้องรุ่นนี้เลยพี่นะนี่ครับ เนี่ยพระอาจารย์สุริยันนะครับนะหลวงปู่จือนะครับ นี่ฮะแต่ละเกจิคณาจารย์พี่นะ นี่ฮะ สุดๆครับพี่สุดๆนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาเปิดพร้อมๆกันพี่นะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับนะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้เรามาเปิดยี่สิบห้ารายการเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะสักครู่นะครับนะมาฮะ เรามาแกะพร้อมๆกันนะฮะ สวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ เพิ่งมาถึงเลยครับมาถึงเมื่อเช้านี้เลย นะครับ อึ๊บ นะครับเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะก่อนนะครับนะ เนี่ยฮะโอ้โห นะครับใบรายการครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะพร้อมๆกันพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ หยิบมาให้พี่ๆนะฮะได้รับชมกันนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ขยับกล่องแป๊บนะครับพี่อึ๊บอ่ะ นี่ฮะ มาครับ มาฮะเดี๋ยวเรา หยิบคะเลยนะพี่นะหยิบคะมาเลย นี่ฮะ เดี๋ยวน้องหยิบคะเลยอันนี้น่าจะเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับ น่าจะเป็นสัมมนาคุณยกลัง เห็นว่าสัมมนาคุณยกลังมีสี่องค์นะครับแล้วก็รวมแจกทานด้วยหนึ่งองค์ นะครับ นี่นะสัมมนาคุณยกลัง และการแถมยกลังสี่องค์นะครับ เนี่ย สี่องค์นะครับนะก็จะเป็น อ่ามีสองพิมพ์นะครับมีสองพิมพ์นะการนี้ก็เป็นเนื้อพุทธคุณคุกว่านเรืองแสงนะครับนะนี่ฮะ แล้วก็เป็นตะกรุดทองสามดอกเงินสองดอกนะกำไลทองคู่นะมวลสามตะกรุดทองนะครับแล้วก็เนื้อขาวมุกกำไลเงินคู่ นะครับสะดือ นะฮะอมน้ำทองพี่แล้วก็ลุ้นกำไรทองคู่นะครับ เนี่ยกนกไทยนะฮะการตีลงยาพิเศษนะครับ นี่ฮะ มีสี่องค์นะฮะพิมพ์ละสององค์นะพี่ก็จะเป็นพิมพ์กนกข้างพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นพิมพ์กนกข้างพุทธศิลป์นะครับรุ่นนี้จะมีสองพิมพ์พี่นี่ฮะรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับได้สี่องค์นะครับ นะฮะได้สี่องค์น้อง ขอที่เท่าไหร่ดีนะครับเพราะเป็นการสัมมนาคุณยกลังนะผมให้ อ่าแจกทานอีกองค์หนึ่งนะฮะแจกในวิธีองค์หนึ่งนะครับนี่ก็เป็นห้าองค์นะครับนะฮะเป็นห้าองค์นะครับนะกับผมขอที่นะครับ พิเศษให้เลยนะครับพิเศษให้เลยนะครับเป็น อา ห้าองค์ผมขอชุดนี้ครับนะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผมปิดให้เลยพิเศษชุดนี้นะครับนะสัมมนาคุณยกลังพี่นะครับสวยแน่นอนนะครับนะ มาฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันต่อ นะฮะ เปิดยี่สิบห้าองค์นะครับเปิดยี่สิบห้าองค์นะครับ นะฮะ รุ่นนี้สวยครับเป็นสองพิมพ์ด้วยพี่แล้วก็นะ เดี๋ยวนะหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอเคครับยี่สิบห้าองค์ยี่สิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมดูนะพี่ๆนะหากชอบก็นะปิดเข้ามาได้พี่นะฮะราคาตามหน้าไลฟ์เลยนะครับส่วนใครจะลุ้นก็ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับพื้นนะมันเป็นพื้นที่แดงนะครับได้เป็นพื้นหลักนะฮะให้เราเลือกชมสวยๆกันนะครับเนี่ย มาฮะ เดี๋ยวเรามาแกะรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะฮะ รุ่นนี้ปู่ศิลาเสกด้วยนะครับนะปู่ศิลาเสกด้วยนะครับ มาฮะรายการที่หนึ่งครับ มาลุยกันพี่ รายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับพี่โอ้โห อย่าบอกว่ารายการท็อปมาเลยพี่รายการนี้ รายการนี้เป็นเนื้อเทพมหาฤกษ์ masterpiece พื้นแดงเจ้าอัคคีลุ้นสองแบบ <coughs> องค์ดำสี่สิบองค์ขาวสี่สิบตะกรุดทองคำหนึ่งดอกพี่โอ้โหตะกรุดทองรอบอีกกำไลทองคำคู่ลายไทยพลอยเสกตะไบจีวรสะดือฝังเพชรปิดแผ่นหลังทองงาช้าง ลุงลุ้นโคตรเทพจักรพรรดิหน้ากากทองคำสามองค์ทองสามองค์ นี่ฮะ โอ้โหทองรอบหลังมังกรทองคำตะกรุดทองสองดอกพิเศษหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าเฮ้ย รายการนี้พี่ ปฐมฤกษ์หนึ่งแปดครับ ปฐมฤกษ์เลขคนเบอร์หนึ่งแปดครับ โอ้โหรายการนี้พี่ งงเลย รายการนี้เปิดมางงเลยพี่นะ รายการนี้จัดสร้าง ยี่สิบแปด องค์พี่เนื้อเทพมหาฤกษ์ masterpiece ด้วยฮะ ลุ้นสองแบบตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนี่นะครับลุ้นโคตรเทพหน้ากากทองคำนะฮะ โอ้โหนะ หลังมังกรนะฮะ โอ้โหพี่ รายการนี้เปิดมาถึงก็เป็น masterpiece เลยครับ <coughs> เนี่ยฮะรายการนี้เปิดมาเป็น masterpiece เลยพี่ เนื้อเทพหาเรื่อง masterpiece ด้วยพี่เอาละ ไปไม่ถูกเลยพี่นะครับไปไม่ถูกเลย เนี่ย โอ้โหตะกรุดทองคำนะฮะ สุดจัดพี่ตะกรุดทองคำด้วยนะครับ โอ้โหรายการนี้นะครับนะผมขอเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ นะฮะรายการ masterpiece เลยพี่ หนึ่งพันแปดร้อยบาทพี่รายการนี้ครับรายการที่หนึ่งนะครับเปิดมาเจอองค์ท็อปเลยครับ ไปไม่ถูกเลย เปิดมาไปไม่ถูกเลยฮะ เดือดอีกแล้วพี่กลางวันนี้ครับเดือดอีกแล้วฮะ รายการที่สองเปิดออกมาฮะ รายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดทองเงินผงตะไบครับ โอ้โหเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ฮะผงธูปเก้าวัดนะครับ เลขขนเบอร์หมายเลขหกสิบหกครับ เลขขนเบอร์หมายเลขหกสิบหกโอ้โหนะบริบริวารสังไอสังอังสิสังขารนะครับนี่ นะครับมีการนอนนะครับมีกฎมีบาทนะครับนี่ โอ้โหองค์นี้สวยๆเลยครับนะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่ สวยๆเลยนะ ผมบอกราคาน่าจะผิดนะแต่ไม่เป็นไรพี่เอาสามร้อยนะ <coughs> พิเศษให้พี่ใครไวใครได้ครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดอีกหนึ่งรุ่นนี้ครับ น้องคัดสรรมาให้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะ รุ่นย่อยๆไม่ไม่มีฮะ <coughs> นะฮะ ต่อมาเป็นเนื้อเท้าผงทูบนะฮะเอ้ยโอ้โหรายการเหมือนกันเลยพี่ โอ้โหยิ้มนี่ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะ นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งอาลองเลือกดูพี่หุ้ยอ๋อนี่เป็นเงินเงินคู่ อ๋อรายการนี้เป็นเงินคู่นะครับแป๊บนึงนะพี่นะ รายการนี้เป็นเงินคู่นะ โอ้โหเงินคู่ครับนะฮะ นี่ฮะเงินเงินคู่นะครับ นี่เงินแท้คู่นะรายการนี้ถึงว่าทำไมข้างหลังเป็นเงินนะครับรายการนี้นะครับผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้เป็นเงินคู่นะครับนามสกุลเงินแท้คู่นะ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับ นะฮะสุดจัดเลยพี่ครับนี่นะค่อนข้างที่สวยก็เลยทีเดียวนะฮะ รายการนี้เปิดออกมาอีกพี่นะครับรายการนี้เป็น เนื้อดำใบลานนะครับตะกรุดเงินคู่ต่อไปทองรุ่น masterpiece ขาลายพิเศษมือหน้าหน้าทองคำฝังเพชรนะฮะ นี่ฮะ อุ้ย รายการนี้เลขค้นเบอร์ห้าสิบเก้าครับ รายการที่สี่เลขค้นเบอร์ห้าสิบเก้าพี่นี่ฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่เอาไปนี่ รายการนี้เริ่มจำเวลาหนึ่งเงินแท้คู่นะ เอาไปพี่นะครับนะ เท่ากันพี่เอาไปเท่ากันพี่นะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูกันต่อครับรายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้าเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อขาวเกสรลงรักปิดทองข้าวหลามนะฮะตัดข้างหน้านะครับนี่ ลุ้นไอเทมลับนะครับ นะฮะโอ้โหเกือบได้ไอเทมลับครับ นี่ฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับรายการนี้รายการที่ห้าสวยจริงๆพี่นะครับรุ่นนี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่และนะนะเป็นปิตาหนกข้างพิพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางนะครับแล้วก็เป็นกระหนกข้างพุทธศิลป์นะครับ นี่ฮะโอ้โหพี่ดูความคมความสวย นะฮะรุ่นนี้ครับโอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าพี่รายการนี้ครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันพี่รายการนี้สวยๆคมๆเข้มๆนะครับรายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้านะขอที่สามร้อยบาทเอาไว้นะครับนะครับขอที่สามร้อยอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะ สามร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆกันเลยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเดือนทำไปลานพี่สะดือก้อนน้ำทองครับผงตะไบทองโรยพลอยเสกหลังฝังข้าวหลังฝังข้าวก้นบาทครับมวลสารว่านยาร้อยแปดพี่โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดครับตรงนี้ รายการที่หกเลขคนเบอร์สี่สิบแปดพี่นี่ฮะ มีข้าวก้นบาทด้วยนะพี่นะ นี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่หกนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ มีข้าวก้นบาทเลยที่เด็ดเลยพี่นะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการที่เจ็ดนี่ครับเนื้อดำใบลานพี่ฝังตะกรุดเงินทองนะครับ ผงตะไบทองรุ่น masterpiece เนี่ย <coughs> นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบหกครับ รายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์ห้าสิบหกพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดเนื้อก้นคกนะฮะมหามวลสารสะดือก้อนน้ำทอง โรยพลอยเสกหลังฝังข้าวก้นบาทมวลสารว่านยาร้อยแปดครับ นะฮะเลขค้นเบอร์หกเก้าครับ เลขค้นเบอร์หกเก้าพี่นี่ฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าพี่เนื้อเทาผงธูปนะครับกนกน้ำเทาณวงเวียนนะครับกำไลทองคู่นะครับลุ้นเลขพิเศษนะฮะ ลุ้นเลขพิเศษ หนึ่งหกแปดมือณทองคำสะดือฝังเพชร กำไลทองคู่ ตะกรุดเก้าดอกเฮ้ย เลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดครับรายการนี้ เฮ้ยอย่าบอกว่าทองคำคู่นะกำไลข้อมือพี่ <coughs> โอ้โหนะฮะไม่ใช่ทองคำนะฮะ นี่ฮะรายการนี้สวยๆพี่นะครับรายการนี้นะครับขอที่สามร้อย นะครับขอที่สามร้อย นะฮะรายการนี้ครับรายการที่ เก้านะครับรายการที่เก้า ต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการสิบเนื้อท้องขาวลงรักปิดทองพี่นี่ครับรายการเมื่อสักครู่เลยนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบห้านี่ครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาท สวยๆวันนี้เอาไปสามร้อยบาทพี่นะครับรายการนี้ครับนะรายการที่สิบนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะมีสองพิมพ์นะมีพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นะครับแต่แต่ไม่ต่างกันมากพี่นะแต่ไม่ต่างกันมากนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับเป็นเนื้อดำมหามงคลลงรักน้ำทองโบราณทั้งองค์ครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบสองครับเนี่ยฮะโอ้โหสวยๆรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่ นี่ฮะ รายการนี้เนื้ออะไรพี่ เนื้อเทาผงทูบนะเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์ลงรักปิดทองพี่ เนื้อเทาผงทูบพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขสองสี่ นี่ฮะผงทูบเก้าวัดพี่นะเลขค้นเบอร์ยี่สิบสี่ครับนี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่รายการที่ สิบ สองนะครับสิบสองต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้ฮะ เนื้อก้นคกมหาหามวลสารคุกว่านมงคลร้อยแปด เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบห้านี่ฮะรายการที่สิบสาม นี่ฮะเนื้อก้นคกนะครับสวยๆคลาสสิกนี้เลย นะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสามนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้อเทาผงธูปเก้าวัดศักดิ์สิทธิ์ตะกรุดเงินทองนะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบ ห้าหรือเปล่าพี่นี่ครับเดี๋ยวผมส่องให้ เลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสี่นี่เจ็ดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสี่ นี่ครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่นะครับรายการที่สิบสี่นะฮะ มาลุ้นกันต่อครับรายการที่สิบห้าครับพี่ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับโอ้โหเนื้ออะไรพี่ รายการไม้งิ้วดำหน้ากากกระดูกคชสารแกะตะกรุดทองกำไลทองคำคู่ตอกกระหนกลายไทยครับโอ้โห นะ นะฮะกำไลทองคำคู่ครับรายการนี้พี่ เดือดอีกแล้วครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบห้าครับ นี่ฮะกำไลทองคำคู่โอ้โหรายการที่หนึ่งพี่ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับจัดสร้างเพียงแค่ยี่สิบหกองค์ในโลก นี่ฮะรายการท็อปบนสุดพี่ นี่ฮะ โอ้โห สวยๆครับ รายการนี้สวยๆครับพี่นะครับกำไลทองคำคู่นะ โอ้โห โอ้โหทองเอ เฮ้ยกำไรสวยมากพี่เขาทำลายด้วยนี่ โอ้โหกำไรทองคำคู่ทำลายฮะ สุดจริงครับพี่ สุดจริงครับรายการนี้นะครับนะขอแบ่งนะครับ สวยๆอย่างนี้พี่นะครับน้องขอแบ่งที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ฮะ สวยๆพี่นะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพี่ นะครับรายการบนพี่รายการที่หนึ่งเลยครับ นะฮะ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการนี้ รายการที่ สิบหกครับ รายการที่ผมเปิดมาเป็นเนื้อขาวเกสรกำไลทองสองดอกนะไม่ใช่ทองคำนะพี่นะกำไลทองคือทองชุบทองอะไรเงี้ย นะกำไลทองอ่า สะดือก้อนน้ำทองพลอยเสกนะครับ ลุ้น ไอเทมลับขาลายแดงดำอ่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดพี่รายการนี้เอาไปครับ เนื้อโอ้โหเนื้อขาวสวยๆรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบหกนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับพี่นะครับโอ้โหนะฮะ อี พี กลางวันนี้เดือดจริงๆฮะ อี พี กลางวันนี้เดือดจริงๆครับพี่ๆนะฮะ รายการนี้เปิดออกมาครับ เนื้อขาวเกสรคุกว่านมงคลนะครับร้อยแปดฝังเหรียญเต่าทองครับโอ้โหพี่ เหรียญเต่าทองก็มาครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองครับ นี่ฮะรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆครับ นะฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดเปิดมาครับพี่โอ้โห รายการที่แปด masterpiece ลายน้ำเงินผิวลายน้ำเงินพิเศษนะองค์ขาวกระหนกขาวขาลายเสือส้มกำไลทองคู่ติดจีวรเกศาฝังหัวหน้าใต้ขาตะกรุดทองสามดอกเงินสองดอกลุ้นกำไลทองคำคู่กระหนกไข่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าพี่และลุ้นเลขเทพครับกำไลทองคำสะดือมงทองคำครับ เอาล่ะ คราวนี้มาลุ้นกันพี่ว่าเป็นเลขอะไรครับ พิเศษเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับ โอ้โห รายการนี้ครับ masterpiece นะครับ นี่ฮะ โอ้โหนะ masterpiece นะรายการนี้ สวยงามจริงๆพี่รายการนี้สวยงามจริงครับรายการนี้พิเศษเลขคนเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับ รายการนี้ขอพิเศษแล้วกันพี่นะครับรายการนี้ขอที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทพี่นะฮะรายการนี้ครับ รายการที่สิบแปดนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่เก้าเนื้อดำไปลานคุกว่านมงคลนะครับฝังเหรียญนาคปกพี่ รายการที่เรียกค้นเบอร์สี่สิบเก้า รายการที่เรียกค้นเบอร์สี่สิบเก้าพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับผมขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการนี้นะฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิบเก้าพี่สิบเก้า ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบ โอ้โห รายการที่ยี่สิบเบียงเดือดพี่เนื้อดำไปลานลงรับปิดทองโบราณนะฮะเต็มแผ่นหน้าหลังครับลุ้นพิเศษสะดือนะตะกรุดห้าดอก นี่ฮะโอ้โหเลขคุณเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดครับ เลขคุณเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดพี่รายการที่ยี่สิบฮะ โอ้โหสวยๆเออองค์นี้สวยมากนะฮะน้องว่าสวยเลยนะรายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยบาท นะฮะสามร้อยบาทพอพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเมื่อกี้สิบเมื่อกี้ที่ เมื่อกี้ยี่สิบนะครับนี่ฮะรายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดเปิดมารายการเนื้อก้นคกมหามวลสารลงรักปิดทองข้าวหลามตัดข้างหน้าครับนี่รายการยี่สิบเอ็ดครับเลขคนเบอร์สี่สิบสองครับนี่รายการนี้เอาไปพี่นะฮะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับปิดทองสวยๆเลยต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองครับ เดือดเลยครับนะความสวยทำให้เดือดนะรุ่นนี้นะครับ รายการยี่สิบสองเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ฮะ เนื้อดำไปลานนะกำไรเงินคู่พลอยเสกเม็ดใหญ่นะฮะหลังปิดทองรุ่น masterpiece ขาลายนะครับไม่ใช่ครับ โอ้โหหลังปิดทองครับ นี่ฮะกำไรเงินแท้คู่ครับนี่ นะครับรายการนี้ได้คุณเบอร์สองแปดนะครับนะรายการนี้เอาไปพี่สี่เอ้สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสองเปิดเข้ามาครับนะรายการนี้เนื้อขาวเกสรตะกรุดเงินครู่กำไลทองนะครับขาลายดำนะครับเหลืองเพลิงกำไลทองคำ นะครับรุ่นไอเทมลับนะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์สี่สิบสี่ครับนะ นี่ฮะถ้าเป็นอ่าแข้งเนี่ยนี่แข้งเงินทองนะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปครับเลขคนเบอร์สี่สิบสี่ครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ รายการที่ยี่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โหหน้ากากทองคำหรือเปล่าพี่ รายการนี้เปิดมาเป็นพิเศษลายเสือน้ำเงินกนกขาวหลังดำหน้ากากทองเหลืองหลังติดจีวรสายสิญจน์รอดไปพี่ นี่ฮะทองคำยังไม่ออกฮะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสามครับเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสามพี่รายการนี้เอาไปฮะ นี่ฮะรายการนี้เราไปพี่ครับนะขอที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพี่รายการนี้นะรายการสวยๆเลยต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปครับรายการยี่สิบห้ารายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะฮะรายการยี่สิบห้านะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาเลยครับรายการนี้เปิดมาครับมามาดูเป็นเนื้ออะไรพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อก้นครกมหาชนวนมวลสารนะครับตะกรุดเงินทองครับพงโรยผงตะไบครับเนี่ยครับ เลขคนเบอร์หมายเลขสามสิบหกครับรายการยี่สิบห้ารายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบห้าเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะ นะฮะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันนะครับยี่สิบห้ารายการพี่เช้านี้นะครับก็ดุเดือดกันเลยนะครับนะชอบถูกใจตรงไหนก็มาลุยกันพี่นะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะขอบคุณมากนะครับ